สวัสดีครับพี่น้องครับ วันที่ 5 เมษายนแล้วครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ ตัวนี้ครับ เหลือแม่ลูกโคมสุดท้ายเด้อ งัวท้องไปหมดแล้วครับ เหลือโคมสุดท้ายครับ เอาแต่ทุนครับพี่น้องครับ ไผอยากได้ไปเลี้ยงครับ โคมนี้งัวลูกแรกครับ เอา 17,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 100 โลเด้อ ตัวนี้ครับ 17,000 17,000 แม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่ ลูกไว้เดือน 2 เดือนครับ 2 เดือนแล้วล่ะครับ แม่สูง 130 ครับ งัวลูกแรก ลูกแรก สีแดงๆ สดๆ 17,000 ครับ 17,000 เอาแต่ทุนไว้ก่อนครับ นอกนั้นขายหมดแล้วครับ ใครสนใจโทรมาเลย ส่งฟรี 100 โลพอครับพี่น้องครับ งัวน่าเลี้ยงครับ งัวไทยน่าเลี้ยง 17,000 เท่านั้นครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนเด้อ มีโคมเดียวครับมื้อนี้ครับ จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง เข้าเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว กีบเล็บข้อเท้าดีหมด แข้งขาดีหมด นมสี่เต้า งัวลูกแรก สดๆ แดงๆ เลย ลูกเพศเมียอย่างดี 17,000 เท่านั้นครับ ไผหางัวเลี้ยงครับ ไผหางัวเลี้ยง ราคาเบาๆ แม่ลูกโคมนี้ครับ เหลือโคมเดียวครับ งัวท้องปล่อยออกไปแล้วครับ สองตัวครับ เหลือโคมสุดท้ายครับ แม่ลูกครับ 17,000 เท่านั้น สนใจส่งฟรี 100 กิโล สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดี อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับผม